นะครับ
โอ้
จะพาไปกินแตงโมครับ นี่นะครับ
ลูกไหน ลูกไหน ลูกไหน
ตรงไหนตรงไหน
นี่เสียงแน่น
ตรงนี้ป่ะ
ลูกนี้สุกไหมเนี่ย เสียงใช้ได้ ลูกนี้เป็นไง เลือกลูกให้มันสุกๆเด้อ
นี่เขานับไปหรือเปล่าวะ
นับบาป
ฮะ แตงโมครับแตงโม
แตงโมครับกินแตงโม นะครับ
ได้เลย
เดี๋ยวไป
ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้แล้วครับได้ครับ โอ้
กลับบ้านสิฝนตกวะ
ฮะ
ฝนตกดิ
แต่ไงแต่นี่กันเนาะ
โอเค
โอ้โหแม่งโคตรกว่า โอ้โคตรแดงเลยพี่
เวลาปากวะ โอ้โห
แม่มันใช่ย่อยมันใช่ย่อย
สดๆจากสวนนะครับ นี่นะครับทำตัวอย่างนะครับผมทิ้งแม่งเลยครับ <laughs> ไม่เอานะครับ
โอ้มีดมันเล็กเนาะ
โอเค
โมโก
กินดิ อร่อยปะ สุดยอดสุดยอด <laughs> สำนี่แหละครับสำนี่แหละครับ
หวาน สุดยอด